องค์พระปฐมเจดีย์ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นมานานกว่า สองพัน ปี สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช จนรัชกาลที่สี่ ทรงมาพบแล้วทำการบูรณะสร้างครอบองค์เดิมไว้ แล้วตกแต่งสวยงาม ตั้งชื่อว่าพระปฐมเจดีย์ นอกจากนั้นวิหารทางด้านทิศเหนือยังเป็นที่ประดิษฐานของพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ คนส่วนใหญ่มักจะมากราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล และบนบานศาลกล่าว ซอยกลางหน้าองค์พระ เป็นซอยที่คั่นอยู่ระหว่างตลาดสองตลาด ที่ชาวนครปฐมรู้จักกันดี ในชื่อว่า ตลาดบนตลาดล่าง ตลาดบนตลาดล่างที่เรียกกันอยู่นั้น เนื่องมาจากพื้นที่ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดสดที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ และพื้นที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยคั่นกลางด้วยถนน หรือที่รู้จักกันในชื่อ ซอยกลาง ซึ่งตลาดแห่งนี้มีอายุมานานกว่าร้อยปี และมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าพูดถึงของดีนครปฐม หลายๆคนคงนึกถึงส้มโอนครชัยศรี เดิมทีส้มโอนครปฐมปลูกกันหลายสายพันธุ์ แต่ปัจจุบันที่นิยมปลูกกันในหมู่เกษตรกรคือ พันธุ์ทองดี และพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง โดยส้มโอพันธุ์ทองดีจะมีเนื้อสีชมพู รสชาติหวานฉ่ำ ส่วนพันธุ์ขาวน้ำผึ้งจะมีสีขาว รสชาติหวานอมเปรี้ยว ดอนรวก ตั้งอยู่ในอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เป็นชุมชนขนาดเล็ก ที่มีวิถีชีวิตเคียงคู่กับธรรมชาติ เป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านยังดำรงชีวิตแบบเรียบง่าย ดั้งเดิม เน้นใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติที่มีอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งจุดเด่นของหมู่บ้านนี้คือการทำเกษตร ปลูกพืชผักชนิดต่างๆ เช่น ผักโขมสร้อย ผักกวางตุ้ง ใบชะพลู ข้าว กระเจี๊ยบ กระชาย ขมิ้น มัน และเผือก เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต คนในชุมชนจะมีลงแขกช่วยกันลงแรง แสดงถึงความสามัคคีในชุมชน ชาวบ้านในตำบลดอนรวก มีเชื้อสายลาวครั่ง ซึ่งมีวัฒนธรรมความเชื่อ ภาษาถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ โดยมีสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสองแห่งคือ วัดสุขวราราม หรือวัดดอนรวก เป็นวัดเก่าแก่และได้ทำการบูรณะขึ้นใหม่ พระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงของวัดสุขวรารามคือ หลวงพ่อองค์พระปฐมมหามงคล ได้ทำการเปลี่ยนเครื่องทรงจากลายปูนปั้นองค์พระสีขาว เครื่องทรงสีทอง เป็นสีเหลืองทองทั้งองค์ ที่มีความสง่างาม วัดสระสี่เหลี่ยม เริ่มสร้างขึ้นเมื่อประมาณ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ โดยพระตาและประชาชนร่วมกันสร้างขึ้น วัดสระสี่เหลี่ยม เอานามของสระใหญ่ที่ขุดขึ้นมาช้านานเป็นชื่อวัด เชื่อว่าขุดมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง โดยขุดสระเป็นรูปสี่เหลี่ยม สถานที่ตั้งเดิมของวัด ตั้งอยู่บริเวณสระนี้ แต่ภายหลังได้ย้ายที่ตั้งมาอยู่ในที่ปัจจุบัน และมีหลวงพ่อแดงอันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างด้วยทองคำแต่ออกสีแดง มีลักษณะศิลปะอู่ทอง ซึ่งวัดแห่งนี้มีความสำคัญในหลาย ๆ ด้าน เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม และให้ความรู้ทางธรรมะแก่ชาวบ้านในชุมชน